สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูสุฒิมา อิ่มอำไพ ในบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องทำนะคะก็คือหยิบหนังสือบัญชีคำพื้นฐานขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปในชุดที่ 21 นะคะ แล้วก็มาฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะเด็กๆเริ่มกันที่คำที่ 1 ของเล่นอ่านว่าของเล่น ขันน้ำอ่านว่าขันน้ำ ข้าวเจ้าอ่านว่าข้าวเจ้า ข้าวต้มอ่านว่าข้าวต้ม ข้าวผัดอ่านว่าข้าวผัด ข้าวโพดอ่านว่าข้าวโพด ข้าวมันไก่อ่านว่าข้าวมันไก่ ขี้มูกอ่านว่าขี้มูก ขี้หูอ่านว่าขี้หู เข็มขัดอ่านว่าเข็มขัด เข้าใจ อ่านว่าเข้าใจ เข้าแถวอ่านว่าเข้าแถว เขียนไทยอ่านว่าเขียนไทย แข็งแรงอ่านว่าแข็งแรง แข่งขันอ่านว่า แข่งขัน ไขมันอ่านว่าไขมัน ไขลานอ่านว่าไขลาน ไข่ทอดอ่านว่าไข่ทอด ไข้เลือดออกอ่านว่า ไข้เลือดออก คนแก่ อ่านว่า คนแก่ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่ 21 นะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านส่งคุณครูนะคะขอให้เด็กๆมีความสุขและสนุกกับการอ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ